โฟร์ดีบ็อกเกอร์
โฟร์ พี Gamer เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม Coo Gamer เจ้าเก่านั่นเอง แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้มา cast เกมนะครับ วันนี้เรามารีวิวหมอนนะครับลายอนิเมะ น่ารักน่ารักนะครับ จากร้านเนียวรอนนั่นเองนะครับผม เราจะมาดูกันว่าอันนี้มันคืออะไรนะครับ ไม่ต้องตกใจนะฮะบางคนอาจจะถามว่านี่คืออะไร อันนี้ <laughs> คือหมอนนะครับ พอดีผมสั่งทางร้านไว้นะครับว่าเออเนี่ยอ่าคือแบบไม่อยากได้แค่ปลอกหมอนอย่างเดียวนะครับ อยากได้หมอนมันด้วยเพราะเห็นมันนิ่มๆดีนะฮะก็เลยสั่งทางร้านไว้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่าเอากรรไกรมาแกะกันดูนะครับ ว่าหมอนตัวเนี้ยมันแกะออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยมันจะมีอ่าด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม เอาให้ดูแป๊บหนึ่ง พอดีมันค่อนข้างอ่ายากนิดนึงสักครู่ นี่นะฮะ ก็ จะมีขั้นตอนนะครับ วิธีการบอกนั่นเอง ว่าเราต้องแกะหมอนก่อน แล้วก็รอประมาณสามนาทีนะครับ แล้วหมอนมันก็จะ เรียกว่า คือมันเป็นเหมือนแบบยังไง คือพอครบสามนาทีมันก็จะลมพองนะครับ มันก็จะ นิ่มๆเลยนะครับ สามารถนอนได้นั่นเองนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัดกันเลยนะครับ ผมก็ได้เตรียมกรรไกรไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ กรรไกรอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ากรรไกร กรรไกร เดี๋ยวเดี๋ยวผมหากรรไกรอ่ะนะ สักครู่ เบลอใส่ กรรไกรอยู่ไหนวะ เอาเมื่อกี้ผมเอากรรไกรมาป่ะ อ้าวเวน กรรไกร กรรไกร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  กรรไกรอยู่ไหนวะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เอ๊ะกรรไกรหายไปไหน อืม กรรไกร กรรไกรไปไหนวะ What the hell ผมยังเอามาอยู่เลยนี่หว่าเมื่อกี้ กรรไกรหายเหรอเนี่ย โอเคครับเจอกรรไกรแล้วครับเจอกรรไกรแล้วโอเค เราจะมาเริ่มตัดเลยนะครับเขาบอกว่า ให้ ตัดตรงด้านนี้นะครับเนี่ย ด้านตรงปลายเนี่ยนะฮะเนี่ย ด้านที่เป็นหมอนเนี่ย นะฮะโอเคเราจะมาเริ่มตัดกันเลย น่าจะตัดตรงนี้มั้งถ้าตัดตรงนี้อาจจะโดนในตรงนี้นะฮะ ผมก็ตัดไม่ค่อยถนัดด้วยดิเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคฮะผมก็ได้ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ โอเค เราจะมาเริ่มดูกันเลยนะฮะสักครู่อึ๊บอ่าเสียงผมอาจจะเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะฮะเราก็ต้องแกะมันออกมาก่อนนะฮะ นี่เลยโอ้ยแกะกันสดๆเลยนะฮะ เนื้อเปื่อยไม่ต้อง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันแกะยากนะวะ มันไม่ออกมา มันไม่ออกมา ออกมาก่อนดิ ออกมา เออทำไมมันไม่ออกมาวะ เออมันออกมาไม่ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันต้องออกมาดิ ออกมา เออ ไม่ออกมาอีกกำอยู่ในนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อ่า โอเคอืมนี่ไงออกมาแล้วออกมาแล้วทำไมมันมาเป็นกระดาษเลย มีซ้อนข้างในอีกนะฮะ รู้สึกว่าแกะออกมาแล้วยังมีซ้อนข้างในอีกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมล้วงเข้าไปข้างในอ่ะรู้สึกจะออกมายากเลยนะ เราต้องสู้กับมันฮะ สู้กับมัน เอามันออกมาให้ได้เอ้ยโอ้ย ยากลำบากเลยกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เอ้ยทำไมมันไม่ออก ยัง ยังไม่ออกอีกยัง ยังเหนียว โอ้ เหนียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อน เออ นั่นแหละ <coughs> เออ นี่แหละ ออกมา ออกมา อ่า ออกมาแล้วครับดูงี้เขย่าตั้งแต่แรก พอมันออกมาแล้วจะเห็นกระดาษนะครับ เนี่ย กระดาษตรงนี้นะฮะ นี่ก็คือหมอนที่เราจะใช้นะครับผม เมื่อกี้นี่คือเป็นแค่ซองกระดาษนะครับ แล้วก็บอกวิธีแนะนำนั่นเอง คราวนี้นะฮะ ของจริง เราจะเริ่มตัดกันอีกรอบนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเอ้ยแป๊บหนึ่ง เอาละครับ ก็เราก็รอครบสามนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้หมอนมาแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นหมอนอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ก็จะค่อนข้างนิ่มๆนิดนึงนะฮะ ส่วนลายเราก็ได้เลือกมาแล้วนะครับ ลายของเราเลือกเป็นอ่าโนโซมินะฮะ จากเรื่องอนิเมะ Love Live นั่นเองนะฮะ นี่เลยโนโซมิน่ารักนะครับ โอเค เราก็จะมาเริ่มแกะกันอีกรอบนะฮะ รอบนี้นี่ผมจะแบบนะ พยายามแกะให้ดีที่สุดเท่าที่จะแกะได้ อืม หมอนนี่ก็ค่อนข้างนุ่มนะฮะ ผมว่าใช้ได้เลยนะฮะ ไม่ค่อยอ่าแข็งมากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมแกะแป๊บนึงโอ้ยเดี๋ยวผมแกะแป๊บนึงอือ โอ้ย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  กล้องเอียงกล้องเอียง what the อ่าได้แล้ว แกะออกมาได้แล้วอึ๊บอึ๊บอื้อหือยากลำบากเหลือเกิน ทุกอย่างนี่ทรหดด้วยมือเดียวอื้อ อ้าวเฮ้ย ถุงร่วงมันตรงนี้ได้ไงไป โอเคฮะก็ได้เป็นอ่าหมอนนะครับปลอกหมอน นี่ ปลอกหมอน น่ารัก กุ้งกิ้ง นี่ครับ ก็เป็นปลอกหมอนนะครับผมโนโซมินั่นเอง ดูครับ สวยเลย นะฮะเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปหน่อย ข้างๆที่จะน่ารักกุ้งกิ้งหน้าตาดี นะฮะเดี๋ยวเราจะมาใส่ปลอกหมอนให้มันกันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไง โอ้หมอนนี่ หมอนนี่คือแบบนิ่มมาก รู้เรื่องเลย เอาโนโซมิใส่ลงไปนี่แบบว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่ปลอกหมอนกันเลย เป็นการใส่ปลอกหมอนที่ลำบากที่สุด อาจจะเป็น เท่าที่เคยทำมาก็เป็นได้นะฮะ อือหือปลอกหมอน โอเคเดี๋ยวผมใส่เสร็จแล้วค่อยบอกแล้วกันมันไม่ถนัดนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคฮะเราก็ได้มาเป็นปลอกหมอนของ โนโซมิแล้วนะครับดูครับอือหือพอมาเป็นปลอกหมอนเนี่ยดูมันแบบ สวยนะครับดูมันโตขึ้นเยอะนะฮะ นิ่มด้วย เราก็จะมาลองแบบ เนี่ยอ่ะ นี่เลย ใช้ได้โอ้ยกล้องแม่งพลิก what the hell โอเคฮะ เฮ้ย เราก็รู้สึกว่ามันนิ่มนะครับค่อนข้างนิ่มเลยจับแล้วรู้เรื่องเลยนะฮะ โอเคก็สำหรับใครที่ อยากจะสั่งซื้อนะครับปลอกหมอนลายอนิเมะน่ารักน่ารักจากร้านเนียวรอนนะครับผมก็ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์อ่า Facebook ของทางร้านไว้ให้นะครับอ้อแล้วก็ อ่าทางร้าน <laughs> บอกมานะครับว่าถ้าเกิดสำหรับใครที่ อ่า ไม่อยากแค่ได้แบบว่าไอ้นี่อย่างเดียวนะครับก็คือประมาณว่าเป็นแค่ปลอกหมอนอย่างเดียวคืออยากจะได้หมอนด้วยนะครับก็ต้องสั่งนะครับสั่งมาทางเพจเขานะครับคือทางร้านเขาไม่อ่าไม่ได้ขายอ่าหมอนด้วยนะครับก็คือมีแต่ปลอกเฉยๆนะครับผมถ้าสั่งทางร้านร้านก็จะ อ่าเอาปลอกหมอนให้เรานะครับผมเอ้ยปลอกหมอนที่ไหนล่ะหมอนนะครับหมอนกับปลอกหมอนนั่นเองเราก็จะสามารถเลือกลายได้ตามที่ อ่า ทางร้านเขาเอ่อมีมาให้นะครับก็ลองไปดูในในอ่าเว็บ Facebook เพจของร้านนะครับผมเดี๋ยวไว้ผมจะส่งให้หลังจากอ่าจบคลิปนี้นะครับผม ดูครับ โนโซมิน่ารักดูดูด้านโนโซมิอู้ นะฮะ บางทีก็มีคนหลายๆคนถามว่าผมเป็น อย่างที่คิดหรือเปล่านะครับดูจากหมอนก็รู้แล้วครับไม่ได้เป็นนะ ผมเป็นผู้ชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดิโอ้โห โนโซมิเล่นการ์ดได้วะ มึงไพ่เยอะนะช่วงนี้ เฮ้ยเห็นแล้วผมนี่ปวดหัวเลยนะครับก็โอเคครับวันนี้ผมก็แค่มารีวิวหมอนลายการ์ตูนการ์ตูนน่ารักนะครับ แล้วการ์ตูนเรื่องนี้ก็เป็นการ์ตูนที่ผมชอบด้วย Love Live นะฮะ อันดับที่สองรองมาจากเรื่อง อะไรนะ Love Love Stage อ่าใช่ใช่ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคราวหน้าว่าผมจะมีรีวงรีวิวอะไรอีกหรือเปล่านะครับผมเราเจอกันครับบ๊ายบาย